สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาดูเบื้องหลังการประกอบอ่ายามาฮ่า Mio หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คันนี้นะครับเบื้องหลังความสวยงามที่เรามองเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นก็เป็นไปได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า Mio หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คันนี้นะครับจากการที่เราจะประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยไปทำการอัดก้านมาผมได้เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับอยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับอันนี้เป็นภาพนะครับเป็นคลิปหลังจากที่ผมได้ไปทำการอัดเปลี่ยนแขนเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับทุกท่าน สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูอย่างนี้นะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงของเรานะครับอาจจะไม่แกว่งมากเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะให้ทุกท่านได้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับดูมุมนี้ก็แล้วกันนะครับเห็นไหมเวลาที่ผมหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนั้นนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันจะแกว่งนะครับอ่าแกว่งมากเลยแหละนะครับแกว่งแบบนี้นะครับรับรองได้ว่า แถบแม่เหล็กจานไฟชนกันกับพัชคอยอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านนี่นะครับถ้าเป็น ฝั่งนะครับอ่า ชามใบพัดนะครับก็เหมือนกันนะครับมันจะแกว่งแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับหลังจากที่เราได้ไปทำการอัดแขนเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับอันนี้ภาพส่วนนี้นะครับผมไม่ได้ตัดลงไปในคลิปนะครับทุกท่านนี่นะครับเห็นไหมนะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปกับตัวเครื่องมันก็จะส่ายแบบนี้นะครับส่ายอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับเอาเป็นว่ามันส่ายก็แล้วกันนะครับกล้องมุมไกลเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่นะครับเอาข้อเหวี่ยงมันส่ายแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับ นี่ก็คือเบื้องหลังนะครับก่อนที่เราจะประกอบงานก่อนที่เราจะประสบผลสำเร็จนะครับทุกท่านนะมันย่อมต้องมีปัญหานะครับฟ้าหลังฝนมันย่อมต้องสดใสเสมอนั่นแหละนะครับทุกท่านนะเอานะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ในขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับถ้าหากว่าเราตรวจเช็คนะครับอ่าถ้าเราตรวจเช็คแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่มีไมโครมิเตอร์นะครับโดยที่เราไม่มีอ่าขออภัยนะครับโดยที่เราไม่มี dial gauge มาตรวจจับบริเวณปลายเพลาข้อเหวี่ยงทั้งสองข้างนะครับถ้าหากว่าดูด้วยสายตาเนี่ยนะครับก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าหากว่าผิดเพี้ยนแม้เสี้ยวมิลนะครับแม้เพียงแค่เสี้ยวมิลนะครับเมื่อเราประกอบเข้าไปที่ตัวรถนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงของเราจะสะบัดทันทีนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับมันแค่นิดเดียวจริงๆนะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะครับปลายเพลามันสะบัดแค่นิดเดียวในมุมมองส่วนตัวของเราเราก็มองว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับแต่ เมื่อเราประกอบเข้าไปก็เป็นภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับอ่าอันนี้ก็คือการ test แบบไม่ใส่ลูกปืนนะครับแต่ถ้าการ test ใส่ลูกปืนเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนขึ้นอีกนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับเวลาที่เราทำการตรวจเช็คเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เอาลูกปืนไปนะครับถ้าไม่ได้เอาลูกปืนไปช่างคนที่ทำการอัดก้านต้องเช็คให้ชัวร์นะครับอ่าต้องเช็คให้ชัวร์นะครับแต่ถ้าเราเอานะครับลูกปืนไปมันจะชัวร์กว่านะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถทำการตรวจเช็คได้ทั้งใส่ลูกปืนแล้วก็ไม่ใส่ลูกปืนนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดนะครับเท่าที่นะครับผมได้ทำการเก็บงานแก้ไขเนี่ยแหละ นะครับไอ้ตับเป็ดสองข้างเนี่ยตับเป็ดซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ ตับเป็ดซ้ายกับขวามันจะมีบางจุดนะครับที่นะครับมันมีจังหวะหุบแล้วก็จังหวะอ้านะครับหุบซ้ายขวานี่แหละนะครับบางจุดนะครับมันหุบเข้านะครับอ่าตรงสลักเนี่ยมันไม่หุบหรอกนะครับเพราะว่ามันอยู่กับที่แต่ฝั่งตรงข้ามของสลักนั่นแหละนะครับมันหุบเข้านะครับมีบางจุดหุบเข้าแล้วก็มีบางจุดบานออกนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับถ้าเราเอาอ่า เวอร์เนียร์มาจับดูนะครับถ้าเป็นเวอร์เนียร์ดิจิตอลท่านจะดูได้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็น อ่าเวอร์เนียร์แบบสเกลสเกลขีดนะครับก็จะดูยากสักนิดนึงนะครับต้องใช้สายตานะครับทุกท่านจากปัญหาที่ได้เกิดขึ้นนะครับจุดที่มันหุบเข้านะครับเราก็ใช้สกัดผ่าลงไปนะตรงจุดนั้นนะครับสกัดตีลงไปเพื่อให้มันอ้าออกนะครับส่วนจุดไหนที่มันอ้าออกนะครับเราก็ตีให้มันหุบเข้าแค่นั้นเองนะครับทุกท่านนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับผมก็พยายามชี้บอกอยู่นะครับว่า มันมีจังหวะหุบแล้วก็จังหวะอ้าเนี่ยตับเป็ดทั้งสองข้างเนี่ยนะครับจุดหนึ่งนะครับมันจะหุบเข้านะครับจุดหนึ่งมันจะบานออกเวลาเราหมุนเพลาข้อเหวี่ยงดูนะครับซ้ายกับขวามันจะมีอาการแกว่งอยู่นิดๆนะครับแทบจะดูไม่ออกเลยแหละนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือปัญหาและก็เบื้องหลังของการถ่ายทำนะครับซึ่งหลายๆอย่างนะครับทุกท่าน ผมไม่ได้ถ่ายผมไม่ได้ตัดลงไปในคลิปในตอนนั้นๆนะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับกว่าจะเป็นหนึ่งคลิปกว่าจะเป็นรถหนึ่งคันนะครับกว่าจะประกอบเสร็จปัญหามากมายปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับมันมีแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายทอดลงไปได้อันเนื่องมาจากเรื่องของเวลาในการถ่ายทำนั่นเองนะครับทุกท่าน ถ้าหากว่าเราถ่ายยาวไปก็มีคนอื่นเข้ามาว่าอีกแหละพูดเยอะนะเออถ้าผมพูดน้อยนะครับก็บอกว่ากักวิชาเออมันก็ลำบากใจอยู่นะก็เอานะครับใครดูได้ก็ดูใครดูไม่ได้ก็ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะเอาทีนี้นะครับเราก็มาดูกันตรงนี้นะครับเห็นไหมหลังจากที่เราทำการแก้ไขเพลาข้อเหวี่ยงไปแล้วนะครับชามใบพัดเราหมุนกลมเลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำการแก้ไขรับรองว่าสายพานกระตุกกระตักตึงๆหย่อนๆอย่างแน่นอนเลยนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับ ก็นะครับพยายามสรุปงานมาให้นะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ เวลาเราแก้ไขเสร็จสรรพเรียบร้อยผมก็จะมาอัปเดตอาการแบบนี้แหละนะครับว่าอัปเดตไปแล้วแก้ไขไปแล้วนะครับปัญหามันได้จบลงไปไหมนะครับนี่นะครับมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ก็คือกลมดีอ้าวเรามาดูลักษณะการทำงานของชุดสายพานกันบ้าง สายพานในรถ automatic ทำงานแบบนี้ครับทุกท่านเห็นไหมเวลาที่เราเร่งคันเร่งเนี่ยด้านหน้าจะบีบเข้านะครับสายพานจะวิ่งขึ้นสู่ที่สูงด้านหลังจะจากที่สูงจะวิ่งลงไปที่ต่ำนะครับเป็นการปรับรอบความเร็วนั่นเองนะครับทุกท่านว่าง่ายๆคือกันกับทดโซ่สเตอร์มอเตอร์ไซค์เฮานี่แหละครับพี่น้องนะครับคือทดทดโซ่สเตอร์รถเกียร์นี่ละนะครับอ่านะครับก็นะครับไม่ได้มีอะไรมากนั่นแหละนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราได้พบได้เจอนะครับทุกเคสทุกงานมันจะมีเบื้องหลังอย่างนี้เสมอแต่ก็ไม่อ่าก็อย่างว่าแหละนะครับผมไม่สามารถตัดลงไปในคลิปได้เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับพอยาวก็มีคนด่าพอทำคลิปมาสั้นนะครับอธิบายไม่ละเอียดก็หาว่ากักวิชาอีกนั่นแหละนะครับอ้าวนะครับการที่เราทำงานลงไปนี่นะครับการที่เราได้ทำการแก้ไขปัญหาต่างๆลงไปก็อย่างที่บอกไว้ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับทุกท่านเห็นไหมนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขปัญหาไปแล้วเพลาข้อเหวี่ยงมันก็หมุนกลมอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับไม่มีอาการแกว่งไม่มีอาการสะบัดแต่อย่างใดนะครับทุกท่านเอานะครับในคลิปนี้ก็เอาเบื้องหลังการถ่ายทำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีประโยชน์มากแต่ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ว่าการที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงสะบัดนั้นเกิดจากตับเป็ดมันหุบแล้วก็มันอ้าเป็นบางจุดนั่นเองนะครับทุกท่านคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ